ญาณปริวัติสามกิจจญาณ กิจจญาณนั้นมีความหมายว่า ปรีชารู้ในกิจที่พึงทำในอริยสัจสี่กิจที่ต้องทำในทุกข์นั่นก็คือทำการกำหนดรู้สำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อลดความทุกข์และทำความทุกข์นั้นให้หมดไป ปรีชารู้ในกิจหรือหน้าที่ที่จะต้องรู้ต่อไป และว่าจะต้องทำอะไร ซึ่งนั่นก็คือรู้ว่าทุกขสมุทัยนั้นต้องละ ในนิโรธก็คือต้องทำให้แจ้ง ในอริยมรรคหรือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือพึงภาวนา ภาวนาในอริยมรรคที่มีองค์8นั้นกิจถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ ต้องทำความรู้จักทุกข์กำหนดรู้ทุกข์ว่าคืออะไรให้ได้ ต้องทำการกำหนดรู้ว่าทุกข์นั้นต้องทำความรู้จักไม่ใช่ละ ระดับแรกต้องรู้จักว่าอะไรเป็นทุกข์ ชาติปีทุกขา ชราปีทุกขามรณัมปีทุกขัง โสกาปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส ซึ่งเป็นทุกข์ต้องกำหนดรู้ ทำความรู้จักจนชัดแจ้งแล้วว่าทุกข์อะไรละได้ ทุกข์อะไรที่ละไม่ได้ ทุกข์นี้เป็นผลเนี่ยถือว่าเป็นกิจที่จะต้องกำหนดรู้ว่าทุกข์นี้เป็นผล ไม่ใช่ทำการละผล แต่ที่ต้องละนั้นก็คือเหตุ คือทุกขสมุทัย หรือตัณหาสมุทัย ก็ได้แก่บรรดากิเลสทั้งหลาย ที่ต้องทำการละประหาร กิจที่จะต้องประหารนั้นก็คือประหารกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ในคำว่าทุกข์นี้เป็นทุกข์ที่ไม่ใช่เวทนาเท่านั้น แต่เป็นทุกข์ที่เป็นสามัญลักษณะ ซึ่งเป็นทุกข์อยู่ในไตรลักษณ์นั่นเอง ทุกขลักษณะ ลักษณะทุกข์นั้นเป็นอย่างไรต้องรู้ เมื่อจะทำการละต้องละที่เหตุไม่ใช่ไปละผล ส่วนผลที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องอดทน และต้องพยายามอดทนให้ได้ แต่เมื่อจะไม่ให้เกิดความทุกข์คือทุกขเวทนา หรือว่าทุกข์ในวัฏสงสารก็ต้องไปทำการละสมุทัยคือกิเลสทั้งหลาย ดังนั้นกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ได้แก่การเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏสงสารนี้จึงต้องละ ถ้าปล่อยไปโดยธรรมชาติของการดับก็จะเรียกว่าทุกข์ ส่วนนิโรธก็เป็นการดับเหมือนกัน แต่เป็นการดับที่ถูกกระทำคือกระทำให้แจ้ง การกระทำให้แจ้งนั้นหมายความว่าภาวนาในอริยมรรค อริยมรรคไปจัดการทุกขสมุทัยคือเหตุอันได้แก่กิเลสทั้งหลาย เมื่ออริยมรรคที่ผู้ปฏิบัติภาวนาจนมีอินทรีย์แก่กล้ามีพลัง จึงไปละตัณหาสมุทัยคือกิเลสทั้งหลายนั้นให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับจนดับที่สุด บางทีท่านก็เรียกว่าทำที่สุดทุกข์ได้ บางทีท่านก็เรียกว่านิโรธ นิโรธนั้นกิจจญาณก็คือ รู้ทำกิจคือทำนิโรธให้แจ้ง ปรีชาญาณในการที่ทำกิจคือภาวนานั่นเอง จึงทำนิโรธให้แจ้งได้ นิโรธก็เป็นความดับเหมือนความดับของโลกิยะทั้งหลาย และเหมือนความดับของโลกุตตรธรรมในชั้นต้นๆ ไม่ใช่โลกุตตรธรรมที่เป็นอรหัตผล นิโรธถูกทำให้เกิดขึ้นได้ด้วยอริยมรรคผ่านการภาวนาของผู้ประพฤติปฏิบัติ เป็นการดับไปตามลำดับตั้งแต่สังโยชน์เบื้องต้น และดับสังโยชน์เบื้องสูงได้ นิโรธจึงเกิดขึ้นนั่นเอง ดังนั้นแล้วการที่ทำกิจโดยมีปรีชาญาณรู้ เรียกว่าปริวัติ3อย่างนี้ อันได้แก่สัจจญาณกิจญาณและกัตตญาณที่จะกล่าวอธิบายในคราวต่อไปจึงรวมเป็น3สำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อทำความบริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดหมดจดในใจเป็นปสาทะไปตามลำดับจนได้ปสาทะถึงที่สุดคือหมดกิเลสอาสวะเป็นนิโรธนั่นเอง ด้วยทำกิจญาณนี้ คือเป็นภาวะที่ต้องประพฤติปฏิบัตินั่นเองเมื่อทำได้เบ็ดเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นนั่นหมายความว่าได้ทำกัตตญาณซึ่งจะเป็นการอธิบายในคราวต่อไปดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้